สำหรับด้านสิ่งแวดล้อม รางวัลอุตสาหกรรมสีเขียวระดับ 4 ของกระทรวงอุตสาหกรรมนั้น โรงงานได้สร้างความตระหนักและมีโครงการต่างๆ เช่น โครงการนำผลพลอยได้จากกระบวนการกลั่น มาเป็นเชื้อเพลิงผลิตไอน้ำ ทดแทนการใช้น้ำมันเตา ลดการใช้น้ำมันเตา และลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก 2 โครงการโซลาร์รูฟเป็นโครงการพลังงานสะอาด ลดการใช้พลังงานไฟฟ้า และโครงการนำน้ำที่ผ่านการบำบัดแล้ว มาใช้ในพื้นที่สีเขียว ในโครงการไร่นาสวนผสม ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อทุกคนเข้าใจ และตระหนักถึงผลลัพธ์ในอนาคตครับ
ทางชุมชนนะคะก็ได้รับความอนุเคราะห์กับทางบริษัทมาก ๆ เลยนะคะ ในฐานะของผู้นำชุมชนและก็ตัวแทนของชาวบ้านก็ขอขอบคุณบริษัทในเครือไทยเบฟนะคะ เข้าไป support หลาย ๆ เรื่องด้วยกันนะคะ แม้กระทั่งสิ่งแวดล้อมต่างๆ เขาสามารถบริหารจัดการได้ดีมาก ๆ นะคะ
ทางโรงเรียนก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่เห็นความสำคัญของโรงเรียนของนักเรียน ซึ่งเราได้รับความอนุเคราะห์จากท่านด้วยดีเสมอมานะครับ ซึ่งเป็นการช่วยเหลือสังคมอย่างแท้จริง ด้านสิ่งแวดล้อมของเราก็เอื้อต่อกันนะครับ เรามีอะไรทางบริษัทก็จะนำพนักงานมาช่วยเหลือเรา
ไทยเบฟร่วมใส่ใจดูแลสิ่งแวดล้อมเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน